นายกไปจากโลกนี้แล้วดันเขียนพินัยกรรมให้เมียนอกสมรส1 ล้านเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองแล้วก็แถมรับรองบุตรอีก ทีนี้นางขอซึ่งเป็นเมียที่จดทะเบียนสมรสจะทำอย่างไร เสียใจก็เสียใจแต่จะทำอย่างไรได้ล่ะในเมื่อเขาเขียนไปแล้วเป็นทรัพย์ของเขาเป็นสินส่วนตัวของเขา1 ล้านบาทไม่กระทบสินสมรส ถ้าเกิดกระทบสินสมรสเราร้องเรียนได้เราโต้แย้งได้แต่อันนี้ในกรู้กฎหมายในกเขียนพินัยกรรมฝ่ายเมืองด้วยให้ทรัพย์สินส่วนตัวของฉัน1 ล้านบาทให้เมียนอกสมรสและแถมรับรองบุตรอีก นางขอก็ต้องตั้งผู้จัดการมรดกเป็นขั้นตอนก็คือไปที่อัยการจังหวัดเอาแบบฟอร์มคนที่จะเห็นชอบให้นางขอผู้จัดการมรดกก็ต้องเมียนอกสมรสด้วยเอามาเกี่ยวอะไรล่ะ เมียนอกสมรสมาเกี่ยวเพราะว่าเขาเป็นผู้รับพินัยกรรมพินัยกรรมถูกต้องตามกฎหมายลูกนอกสมรสที่รับรองบุตรแล้วก็ต้องมาเซ็นเห็นชอบอีกลูกตัวเองลูกนางขอใช่ไหมแล้วก็พ่อแม่ถ้าพ่อแม่ของนายกยังอยู่ เห็นชอบให้นางขอผู้จัดการมรดกเมื่อคำสั่งศาลตั้งให้นางขอผู้จัดการมรดกนางขอจะต้องเชิญทุกคนมาเลยไอ้เมียนอกสมรสก็ต้องเชิญมา เพื่อมาแบ่งทรัพย์แต่ก่อนจะแบ่งทรัพย์ฟัง ต้องเปิดพินัยกรรมก่อน พินัยกรรมเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองเชิญเจ้าหน้าที่อำเภอมาด้วย ทำไมต้องเปิดพินัยกรรมก่อนล่ะตามหลักกฎหมายความสำคัญของพินัยกรรมนะ ตามหลักกฎหมายผู้รับพินัยกรรมจะได้สิทธิ์ก่อนทายาทโดยธรรม ถ้าเป็นพินัยกรรมที่ทำถูกต้องตามกฎหมายต้องเปิด พินัยกรรมก่อนแล้วโอนเงิน1 ล้านบาทไปให้ก่อนเลยเพราะเงิน1 ล้านบาทมันเป็นสินส่วนตัวของนายกไม่กระทบสินสมรสไง หวานอมขมกลืนแค่ไหนเมียนางขอภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องให้ เพราะว่าเป็นพินัยกรรมถูกต้องตามกฎหมายเห็นไหมคะความสำคัญของพินัยกรรมท่านจะเขียนให้ใครก็ได้เขียนดีกว่าไม่เขียน